ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรมจิตอาสาพาชมสำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์นะครับ มาตามหาความจริงกับสิ่งที่เล่าขานกันว่าที่นี่มีความเฮี้ยน มีความลึกลับพิสดารอย่างไรนะครับ ก็มีตำนานของฮั่งยี่ที่ว่าได้ประหารที่นี่และมีเลือดไหลไปถึงแม่น้ำบางปะกงว่าจะจริง หรือเป็นเรื่องเล่าปรำปรามา ก็จะไปสืบค้นหาความจริงกัน เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ประวัติความเป็นมาว่ามีการฆ่ากันที่นี่จริงหรือไม่ครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ ต้องบอกก่อนต้องแยกนะ
ครับ
มันก็มีหนึ่งก็คือประวัติที่มันมีความเป็นมาเป็นไป
ครับ
ซึ่งสามารถสืบค้นได้มีเอกสารมีอะไรอ้างอิงสองก็คือเรื่องที่คนที่ยังอยู่ร่วมสมัยแล้วเห็นแล้วก็เล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
กับสามก็คือเขาเล่าว่า
อ๋อ
เป็นตำนาน
ครับ
ตำนานบางอย่างเนี่ยมันก็ปรำปราแล้วก็
ครับ
ความน่าเชื่อถือมันจะอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามีเอกสารอ้างอิงมีหนังสือมีคนเขียนไว้ซึ่งเขาอยู่ร่วมสมัย
ครับ
หากจริงๆก็ต้องเรียกว่าเอกสารชั้นต้น
ครับ
มันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
วัดเนี้ยที่มีชื่อเสียงแล้วก็คนมาถ่ายทำบ่อยๆมาอะไรบ่อยๆเนี่ยก็เพราะได้อานิสงส์แห่งผีดุนี่แหละ
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นวัดที่ผีดุเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
ครับ
นะมีผีดุมากเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าอาตมาอยู่มานี่ยี่สิบปีแล้วก็ยังไม่เจอเลย
อ๋อครับ
นะเจอก็ดีเหมือนกันจะได้ขอหวยบ้าง
ครับ <laughs> ครับ
ค <laughs> งไม่ได้กล้าขอหวยหรอกเรื่องตะกี้ที่เราคุยกันเรื่องการสร้างเมืองแล้วเมื่อสร้างเมืองเสร็จแล้วเนี่ยยังสร้างเมืองยังไม่ทันไร
ครับ
ต้องบอกว่าสร้างเมืองสร้างวัดเนี่ยประมาณเริ่มตั้งแต่สองสามเจ็ดเจ็ด
ครับ
คิดว่าสองสามแปดศูนย์ สองสามแปดห้าเนี่ยจึงจะสร้างเสร็จวัดนะเพราะว่าในสำนักพุทธก็จะพูดไว้อย่างนั้น
ครับ
แต่อ้างยี่เนี่ยมันเกิดส สามเก้าหนึ่ง ก็คือหากว่าพูดถึงสร้างวัดเสร็จก็คงยังเสร็จไม่นาน
ครับ
ถ้าหากพูดถึงสร้างเมืองเสร็จก็สร้างเมืองเสร็จประมาณแค่สิบไม่ถึงสิบปี
ครับ
ก็เกิดอั้งยี่ต้องขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยมีการค้าขายกับชาวจีนชาวจีนก็เข้ามาทำมาหากินที่ประเทศไทยมาก
ครับ
แล้วก็เข้ามาอยู่ที่ฉะเชิงเทราเยอะมาก
ครับ
นะเราจะได้เห็นจากว่าปัจจุบันเนี่ย คนฉะเชิงเทราเองที่เป็นคนเดิมๆเนี่ยนะก็จะมีเชื้อสายจีนเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
นะก็แสดงว่าคนจีนเนี่ยมาตั้ง ที่ทำมาหากินนี้ในสมัยก่อนทำไร่อ้อย
ครับ
ทำอ้อยทำน้ำอ้อยทำโรงหีบเขาเรียกโรงหีบอ้อย
ครับ
แล้วก็รวมกลุ่มกันมีจีนทั้งหมดสี่เหล่าด้วยกันสี่กลุ่มนะกูกินฮกเกี้ยนกินแต้จิ๋วกิน
อ๋อครับ
ไหหลำแล้วก็จีนแคะ
ครับ อืม
สี่กลุ่มเนี่ยก็จะมาทำงานก็แบ่งแบ่งกลุ่มกันไป
ครับ
เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์การไม่ให้สูบฝิ่นการไม่ให้ค้าฝิ่น
ครับ
นะนี่ท่านท่านเจ้าพระยาทิพากรวงศ์
ครับ
ท่านขำบุญนาคท่านเขียนไว้ว่าเพราะไม่พอใจในการห้ามไม่ให้สูบฝิ่นไม่ให้ค้าฝิ่น
ครับ
ก็เลยรวมตัวกันขึ้นมาก่อกบฏ
ครับ
แต่อีกกระแสหนึ่งเนี่ยบอกว่าเนื่องจาก ข้าราชการท้องถิ่นก็คือเจ้าเมือง
ครับ อ๋อ
มีปัญหาก็คือ ลำเอียง
ครับ
นะไม่ไปวางตัวเป็นกลางรับสินบาทค่าสินบนนี่เขากล่าวหานะโดย
ครับ
ทาง จำเลย
ครับ
นะกล่าวหาว่าเจ้าเมืองเขาเป็นอย่างนั้นเขาเลยต้องรวมตัวกันขึ้นมาสู้
ครับ
เมื่อคนจีนมาอยู่มากก็มาอยู่กันก็มีใน เขาเรียกจดหมายเหตุเขาเขียนว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยไปดูงิ้ว
ครับ
มีศพที่แถวแถวจุกเชอ
ครับ
แล้วก็คนจีนไปดูงิ้วนั่งเรือไปบ้างเดินไปบ้างเดินไปแล้วเสียงเสียงดังพอเสียงดังคนไทยตื่นมาก็รำคาญก็เลยไปชักสะพานซะไม่ให้เขาข้ามคลองไม่ให้ทำอะไรซะคนจีนก็โมโหก็ไปดึงสะพานมาก็ต่อทะเลาะกันพอมาถึงเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็เลยเก็บอ่าคล้ายๆกับอ่าปรับ
ครับ ครับ ครับ
นะพอปรับแล้วคนจีนบอกว่าไม่ อ่าไม่เป็นธรรม
ครับ
ลำเอียงก็เลยไม่ยอมก็เลยรวมตัวกันจะสู้ต่อสู้กับเจ้าเมือง
ครับ
นะในจดหมายเหตุก็มีเขียนอย่างนี้เยอะอยู่เหมือนกันเป็นคำให้การของอั้งยี่สี่คนนะ
ครับ ครับ
เมื่อเมื่ออย่างนี้แล้วคนจีนก็รวมตัวกันสาบานตัวเอง
ครับ
ว่าจะจงจะเป็นพวกเดียวกันจะต่อสู้กับเมืองเจ้าเมืองสักครั้งนึงจะแข็งข้อไปอย่างนั้นเถอะ แล้วก็เมื่อรวมรวมตัวก็ได้อย่างนี้แล้ว ท่าน ทิพากรวงขำเนี่ยนะท่านเจ้าพระยาทิพากรวงขำท่านบอกว่าเมื่อรวมตัวปุ๊บเจ้าเมืองก็ออกไปปราบแล้วก็โดนฆ่าตาย
ครับ
แต่ว่าที่จีนบอกบอกเนี่ยที่จีนให้คำให้การเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ที่จริงแล้วตอนนั้นน่ะตอนที่เขารวมตัวนั่นน่ะเจ้าเมืองไม่อยู่
ครับ
เจ้าเมืองไปกบินบุรีแล้วเขาอยู่ทางนี้เนี่ยเขาเห็นเจ้าเมืองมาอยู่เขาก็เลยแข็งข้อเลยมายึดเมือง
ครับ
มายึดเมืองได้การต่อสู้กับข้าราชการท้องถิ่นการยึดเมืองเนี่ยถือว่าเป็นกบฏ
ครับ
ตอนหลังเนี่ยเขาจึงตักแก้ม สักแก้วว่ากบฏ
ครับ
ในสมัยนั้นยังไม่เรียกว่าตัวเฮียด้วยโทษจะไม่ได้เรียกว่าอังยี่ด้วยยังเรียกว่าพวกตัวเฮียมีตัวเฮียหยีเฮียซาเฮียสีเฮียตัวเฮียก็คือพี่ใหญ่
ครับอ๋อ
อ่าหยีเฮียก็พี่รองหยีก็คือสองแหละพี่รองซาเฮียก็พี่สาม
ครับ ครับ
สี่เฮียก็พี่สี่แล้วก็มีคนดูแลอย่างเนี้ยเขาก็ตั้งเป็นกลุ่มของเขาแต่ละจีนแต่ละกลุ่ม
ครับ
กลุ่มฮกเกี้ยนก็มีกลุ่มแต้จิ๋วก็มีกลุ่มไหหลำก็มีจีนแคะก็มี
ครับ
ก็แบ่งเป็นตัวเฮียอย่างเงี้ยแล้วเมื่อรวมตัวแล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำว่าใครคุมโซนไหนใครทำอะไร ต้องบอกเหมือนทหารเนาะที่เราฝึกกำลังรบนี่แหละหน่วยไหนกองไหนหมู่ไหนจะทำอะไร
ครับ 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 ดูแลพื้นที่ไหน
ก็เหมือนกันเขาก็ดูแลที่กันแล้วก็มายึดเมือง
ครับ
ยึดเมืองแล้วก็เผาเมืองแล้วก็ไอ้เผาบ้านของยกกบัตรเผาบ้านของกรมการเมือง
ครับ
แล้วยึดอยู่พักหนึ่ง
ครับ
ส่วนกลางก็ส่งคนมาปราบเมื่อส่งคนมาปราบแล้วก็ทางฝ่ายจีนก็หักหลังกันเอง
ครับ
ต้องชี้จริงๆว่าเขาชื่อจีนเส่งธงแต่คนไทยเรียกว่าจีนเสียงทอง
อ๋อ
ในหนังสือนี่จะเรียกว่าเสียงทองคือ
ครับ
มันเสียงมันพ้องกัน
อ๋อ
เสียงธงเสียงทอง
ครับ
แล้วก็มีลูกน้องคนสนิทชื่อจีนบูจีนบูเนี่ยเป็นจีนแต้จิ๋วไปคุมอยู่ที่เมืองแล้วก็
ครับ
ทำการต่างๆเยอะเป็นลูกน้องของจีนเสียงทองแท้ๆเลยแหละ
ครับ ครับ
แต่ตอนหลังเมื่อเจ้าพระยาพระคลังท่านหนเนี่ยนะ
ครับ
มามาเอาเรือมาจอดอยู่แถวๆวัดโสธรเดี๋ยวว่างพระ
ครับ
ทางนี้ก็คิดว่าตัวเองสู้ไม่ได้แล้วก็เลยพาจับเอาเอาจีนบูเนี่ยไปส่งให้กับท่านเจ้าพระยาพระคลังบอกว่าไอ้คนนี้มันเป็นหัวหน้าใหญ่
ครับ ครับ
มันมันหลอกลวงผมแล้วมันบังคับให้ผมมาเป็น ตัวเฮีย
ครับ
จริงๆผมไม่รู้เรื่องเลยก็จับจีนบู แต่ว่าเจ้าพระยาพระคลังท่านจะรู้น่าจะรู้แกลวถ้าจับพวกนั้นไปหมดเลยเข้าไปในกรุงเทพ นะให้เจ้าหมื่นไววรนาถพาเข้าไปหมดเลย
ครับ
ทางนี้พอจีนทางนี้ไม่รู้ว่า เจ้านายใหญ่ๆโดนจับไปแล้วเนี่ยก็ยังยึดอยู่
ครับ
แล้วก็คนไทยบางส่วนที่หนีต้องบอกว่าตอนจีนยึดเมืองเนี่ยไม่ได้ยึดแต่เมืองนะ
ครับ
ปล้นสะดมด้วย
อ๋อ
เพราะเขามีอาวุธเขามีอะไรต่างๆเขาก็ไปจับคนนู้นจับคนนี้ทำนู่นทำนี่แล้วก็คนไทยก็โกรธแค้น
ครับ ครับ
พอรู้ว่าเจ้านายใหญ่มาแล้วแล้วก็เจ้าพระยาพระคลังมาแล้วท่านอินทรสามาแล้วก็ท่านตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าเมืองพอรู้ว่าโดนยึดเมืองก็รีบกลับไปจากกบินมาโดนฆ่าตายแถวบางค้า
ครับ
อันนี้ก็มีมีเอกสารยืนยันอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันมันขัดแย้งกันนิดนึง
ครับ
เอาไม่ว่ากันกันแล้วกัน
ครับ
เมื่อเจ้าพระยาพระคลังแล้วก็ทางอินทรสาท่านทางนี้มาก็มาล้อมมาปราบก็ปราบได้
ครับ
บางตำนานก็กล่าวว่ามาจับได้แล้วก็มาประหารชีวิตที่นี่
ครับ
เขาพูดอย่างขนาดนี้ว่าเอาเนี่ยมาแขวนไว้กับต้นจันทร์ แขวนไว้แล้วก็จับมาฆ่าทีละคนละคนละคน
ครับ ได้ได้ได้ยินมาว่าเลือดไหลไปถึงแม่น้ำบางปะกง
ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นนะสร้างวัดได้กี่ปีประมาณห้าปี
ครับ
ถ้าหากตามตำนานห้าปีต้นจันทร์นี่ปลูกจะต้นขนาดไหน ไปดูที่จวนผู้ว่าต้นอยู่ขนาดนี้ห้าปี แล้วเมื่อผูกกับต้นจันจะผูกยังไงไม่รู้
ครับ
อันนี้จะมีความคิดเห็นขัดแย้งนะ
ครับ
แล้วตะกี้เราพูดเลยว่าเฮ้ยเลือดไหลนองไปถึงแม่น้ำ
ครับ
ถ้าหากจากนี้ไปถึงแม่น้ำประมาณทัก สองสามร้อยเมตร
ครับ
โอ้โหต้องต่อท่ออีกสล็อตเลยนะ
ครับ
มันถึงจะถึงนะ
ครับ
หากมันไหลไปเองอะไม่ถึงหรอก
ครับ
เพราะถึงจะลาดยังไงก็เถอะเลือดมันก็ต้องไหลลงดินแล้วก็แห้งไป
ใช่ ครับ
แต่เขาบอกฆ่าต่อสองพันคน ที่สำคัญตรงนี้ ที่เรามานั่งอยู่เป็นไรนี่เป็นวิหารนี่เป็นโบสถ์แล้วถ้าหากสร้างวัดเสร็จแล้วโบสถ์วิหารมีแล้วเนี่ย
ใช่
ใครจะมาฆ่ากันในอยู่ในในเขตของพุทธาวาส
ครับ
ก็คือทั้งโบสถ์ทั้งวิหาร
ครับ
จึง ทางหลวงพ่อก็ตามอาตมาเองก็สันนิษฐานว่าไม่ได้ฆ่าที่นี่หรอก
ครับ
แต่มันเป็นตำนานเล่าลือว่ามาฆ่าต้นจันทร์ก็ยังต้นเล็ก
ครับ ครับ
เลือดก็ไหลไปไม่ได้ตรงนี้ก็เป็นพุทธาวาสแล้วบริเวณตรงนี้จริงๆเอาคนก็มาอยู่จริงๆน่ะจะอยู่ได้ประมาณ
ครับ ครับ
สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
ครับ
เข้ามาในบริเวณกำแพงนะ
ครับ
แล้วผู้คุมอีกล่ะใครอีกล่ะ
ใช่
คน สองพัน คนจะไปอยู่ไหน
ครับ
อ๋อหรือเอาไว้ใส่คุกก่อนแล้วค่อยๆจับมาทีละคนละคนละคนแต่เขาบอกมาแขวนกับต้นจันทร์นะ
ทีละคนใช่ไหมครับ ครับ
ก็ยังแปลกใจว่าต้นจันทร์จะมีกิ่งสักกี่กิ่งก็ไม่รู้เพราะว่าต้นจันทร์ยังเล็กอยู่เลย
ครับ
ไอ้พูดถึงหลักความจริง
ครับ
อ่าจึงอาจจะไม่ได้ใช่ก็ได้แต่ความเล่าลือไปแต่
ครับ
แต่การประหารอ้างยี่เนี่ยทำให้วัดมีชื่อเสียงนะ
ใช่
คนก็มาเที่ยว
ครับ
คนก็มาดูแลเนี่ย รายการต่างๆมาถ่ายทำเยอะเลย
ครับ
นี่หากไม่มีอ้างยี่ไม่มีการประหารตรงนี้ไม่มีข่าวหรอก
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็แล้วกันอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องร้าย
ครับ
เอามาก็มา
ครับ
ตอนวัดจัดไอ้ วันสงกรานต์
ครับ
ก่อเจดีย์ไซเรายังมาตั้งแถวนี้เลยเอาพระมานั่งมาบังสกุลใครอยากจะบังสกุลให้อ้างยี่ก็มา
ครับ
ก็ถือโอกาส
ครับ
จะได้มีโอกาสทำทำบุญด้วย นะแต่ที่เขากล่าวว่าเมื่อจับไปแล้วแล้วที่เนี่ยเมื่อล้อมจับแล้วเนี่ยเขาตัดสินเป็นสามอย่าง
ครับ
หนึ่งคนที่เป็นหัวหน้าแล้วก็ออกสู้รบด้วยหัวหน้าบางคนไม่ได้ออกสู้รบนะตั้งก็ตั้งไว้เฉยๆแต่ฉันก็อ๋อไม่อยากทำอะไรหรอก
ครับ
ออกเป็นหัวหน้าได้ออกสู้รบด้วยพวกนี้ประหาร
อ๋อ
กลุ่มที่สองเป็นหัวหน้าแต่ไม่ออกสู้รบ
ครับ
เก็บเป็นลูกน้องชั้นกลางแต่ออกมาสู้รบ
ครับ ครับ
พวกนี้โบยและจำคุก แล้วเขาบอกว่าอาจจะอภัยโทษตอนเมื่อรอสี่ขึ้นครองราชย์เพราะมันเป็นรอยต่อเกือบถึงรอยต่อแล้วและสุดท้ายก็คือพวก ลูกน้องชั้นกลางที่ไม่ได้ออกสู้รบ
ครับ
กับลูกน้องชั้นเลวที่ออกมาสู้รบบ้างหรือว่าตามตามเข้ามาบ้าง
ครับ
พวกนี้แค่สักแก้ม สักแก้มว่ากบฏ
ครับ
สักแก้มภาษาไทยข้างหนึ่งภาษาจีนข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
พวกเราก็จึงเรียกว่ากบฏอ้างยี่แต่ที่จริงนั้นในสมัยนั้นยังไม่เรียกอ้างยี่ยังเรียกแค่ตัวเฮียแต่ไม่มั่นใจว่าไอ้หน้าปกของหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่าอ้างยี่หรือเปล่า
อ๋อ
ก็มีอย่างนี้แหละ แต่ นะจะมีจริงหรือไม่มีจริงหมายว่าเราทำใจให้สบาย
ครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นข้อคิดสำหรับนี้ก็คือ
ครับ
ทำดีได้ดี
ครับ
ทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
คนไหนก็ทานทำดีช่วยราชการช่วยข้าราชการแล้วก็ปฏิบัติตัวดีอยู่แม้จะเป็นคนไทยหรือเป็นข้าราชการก็ตาม
ครับ
ก็จะได้ดี
ครับ
แต่พวกเนี้ยเข้ามามาจากต่างถิ่นกลับมายึดเมืองกลับมาทำร้ายคนไทยมาปล้นสะดมมายึดเมืองกรรมก็ตามสนองเขา
ครับ
บางคนก็อาจจะโดนฆ่าตาย
ครับ
บางคนก็อาจจะโดนประหารชีวิต
ครับ
บางคนก็อาจจะโดนแค่จำคุกบางคนก็โดนสักโดนโบย แต่ตะกี้นี้พูดหนึ่งว่า คนที่โดนฆ่าตายเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าโดนฆ่าตาย ฆ่าตายคือการสู้รบ
ครับ
ในขณะที่หลังจาก หัวหน้าใหญ่โดนจับไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ออกมาปราบ
อ๋อ
แต่คนจีนก็ยังสู้อยู่
ครับ
ตรงนั้นเขาบอกเจอที่ไหนก็ฆ่าที่นั่นเจอสองคนฆ่าสองคนเจอสามคนเพราะฉะนั้นศพจะเกิดแม่น้ำเพราะอะไรคนไทยก็โกรธแค้นทหารก็โกรธแค้นก็ออกมาฆ่าคนจีนแล้วคนจีนก็ตายเกิดแม่น้ำเลยเขาบอกน้ำเนี่ยเน่าจนกระทั่งใช้ดื่มใช้ใช้ใช้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เลยต้นจันเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินเนื่องจากว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาพิจารณาว่าต้นไม้ไหนที่มีตำนานมีต้นใหญ่มีอะไรต่างๆเนี่ยมีความสำคัญเนี่ยอยากจะยกขึ้นเป็นต้นไม้ของแผ่นดิน
ครับ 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 ครับ
ต้นนี้จึงได้เป็นรุกขมรดกของแผ่นดินเดี๋ยวเราไปดูตรงป้ายตรงนั้นจะมีบอกไว้
ครับ
เราได้รางวัลมาจังหวัดฉะเชิงเทรามีต้นเดียวซึ่งเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินจังหวัดอื่นอาจจะมีสองต้นเพราะว่าเขาจัดมาสองครั้ง
อ๋อ ครับ อ๋อ
ของจังหวัดฉะเชิงเทราเราส่งเขาไปครั้งเดียวแล้วก็ได้ครั้งเดียวคือต้นจันทร์ต้นนี้
อ๋อ ครับ
ขอเจริญพร
พระครูครับอ่าผมสังเกตเห็นมีเจดีย์ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับ ก็เกี่ยวข้องกับที่นี่ไหมครับ
โอ้ คือตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
ครับ
เพราะเขามีรั้วกั้นมีถนนกั้นซะแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ที่จริงแล้วมีความเป็นมาเป็นไปอยู่เหมือนกัน
ครับมีประวัติเกี่ยวข้องกันมานะครับ
คือ อย่างนี้ มีส่วนใหญ่คนจะสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ของพญาวิเศษลือชัย
ครับ
ช้าง ช้างนี่ชื่อคนนะ
ครับ
ช้างไม่ใช่เป็นช้างจริงๆ
ครับ
นะคือท่านช้างกับท่านเสือเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
ครับ
เขาไปพบแผ่นเงินที่วัดเจดีย์
ครับ
มีจารึกไว้ว่าเราชื่อช้างน้องชื่อเสือสืบพงวงเผ่ามาตั้งแต่อยุธยายังไม่สิ้น
ครับ
เป็นข้าราชการแล้วตอนหลังเนี่ยท่านช้างเป็นเจ้าเมืองที่พนมแล้วมาเป็นเจ้าเมืองที่ฉะเชิงเทรา
อ๋อ
ท่านมาอสัญกรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อย ยี่สิบเก้า
ครับ
แล้วก็ศพของท่านเนี่ย ได้พระราชทานเพลิงศพปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ
ครับ
มีในราชกิจจามีในจดหมายเหตุรายวัน
อืม
ถ้าหากใครอยากรู้ก็ไปดูหนังสือวัดเมือง
ครับ
หนังสือ เจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปิยมุนีในนั้นมีรายละเอียดมีรายละเอียดพอสมควรอยู่ท่านช้างเนี่ยเมื่อตายแล้วเขาตั้งโรงทึมก็คือตั้งเมรุชั่วคราวไว้ที่วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ชักศพมาแล้วก็เผาท่านเสือเนี่ยเป็นน้องท่านเสือเป็นปลัดเมือง
ครับ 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 ครับ
ปลัดเมืองเนี่ยท่านก็ยังดูแลศพของท่านช้างอยู่เมื่อเผาเสร็จแล้วคิดว่าอันนี้ก็ไม่มีใครทันรู้เหมือนกันคิดว่าน่าจะสร้างเจดีย์ไว้
ครับ
เป็นที่ระลึกเจดีย์นั้นน่าจะอยู่ในที่ในวิทยาลัยอาชีวะ
ครับ
เป็นเจดีย์แล้วเจดีย์ทรงเนี้ยเป็นเจดีย์ทรงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
ไปดูที่วัดเจดีย์ก็ตามดูที่ที่วัดสายชนวัดอื่นๆก็ตามที่มีเจดีย์เนี่ยทรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์ในสมัยรัชกาลที่ห้าสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ของพญาวิเศษลือชัยช้างน่าจะน้องชายของท่าน
ครับ
นะท่านได้ได้เมื่อจัดงานศพแล้วก็สร้างให้แล้วก็ท่านเสือเนี่ยก็มาอสัญกรรมอีก สามสี่ ปีต่อมา
อ๋อ
ก็คือไม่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 นานนักก็น่าจะเป็นเจดีย์ของพญาวิเศษลือชัยช้าง
สำหรับวันนี้ทุกท่านก็จะได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาและความจริงเกี่ยวกับความลี้ลับ พิสดาร ว่าเป็นจริงแค่ไหนเกี่ยวกับกบฏฮั่งยี่แล้วก็เกี่ยวกับต้นจันทร์ที่อยู่ด้านหลังนี้ว่ามีความยาวนาน ในการปลูกแล้วก็มีตำนานอะไรบ้างก็ได้ทราบกันไปแล้ว สำหรับวันนี้ รายการกิจกรรมจิตอาสาก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก่อนจากกันไปก็ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และขอฝากทุกท่านร่วมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและสายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์สำหรับวันนี้กระผมสิบตรีชัดชัยวงศ์ธรรมเนียบขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ